คลิปนี้จัดทำเพื่อประกอบการเรียนการสอนของวิชาวิทยาศาสตร์ ของมัธยมศึกษาปีที่ 3 กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด 5 ตัวนะครับผม และเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คืออะไรและตัวทั้ง 5 ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ มาเริ่มด้วยตัวแรกก่อนเลยนะครับผม ก็จะเป็นในตัวของ resistor หรือว่าตัวต้านทาน ซึ่งเจ้าตัวของ resistor หรือตัวต้านทานนี้ ก็จะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติในการต้านทานการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ อาจจะทำด้วยลวดต้านทานหรือว่าคาร์บอนนะครับ เพื่อเป็นอุปสรรคต่อการไหลของตัวกระแสไฟฟ้านะครับ ต่อมาก็จะเป็นหน่วยของมันนะครับ ซึ่งมันก็จะใช้ในการคำนวณของสูตร V เท่ากับ IR นะครับ ผมอาจจะไปพูดในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ผมจะทำให้นะครับ ก็ในส่วนของหน่วยก็จะเป็นโอห์มนะครับ ก็สามารถใช้สัญลักษณ์ตามรูปที่ผมมา present อยู่ได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของชนิดของตัวต้านทานนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 แบบนะครับผม 1 เลยก็คือตัวต้านทานชนิดค่าคงที่นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ 3 ตัวต้านทานแบบปรับค่าตามสภาพแวดล้อมนะครับ มาดูในส่วนของชนิดที่ 1 นะครับ ก็คือตัวต้านทานชนิดค่าคงตัวหรือ fixed resistor นะครับ มีความต้านทานคงที่มีให้เลือกหลายวัสดุและกำลังวัตต์ โดยขนาดตัวต้านทานยึดกับกำลังไฟฟ้าสูงสุดนะครับ ที่ต้านทานได้เป็นเกณฑ์นะครับ มีตั้งแต่ 0.25 ถึง 100 วัตต์เลยทีเดียว โดยใช้รหัสแถบสีเป็นตัวบอกค่าของความต้านทานของตัวต้านทานนะครับ ดูในส่วนของชนิดที่ 2 นะครับ ก็คือตัวต้านทานแบบปรับค่าได้หรือ variable resistor ซึ่งตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนค่าได้ตามต้องการตลอดเวลานะครับผม ซึ่งถามว่าเราต้องปรับยังไงนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ปรับค่าได้ ซึ่งเราต้องปรับโดยแมนนวลนะครับผมสำหรับชนิดที่ 3 ก็คือตัวต้านทานชนิดพิเศษ หรือว่าตัวต้านทานปรับค่าตามสภาพแวดล้อมตามชื่อมันเลยนะครับผม ก็คือสามารถปรับค่าตามสภาพแวดล้อมได้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะมีสมบัติของแต่ละตัวนะครับผมสำหรับส่วนต่อมานะครับผมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นที่ 2 ก็คือทรานซิสเตอร์นั่นเองนะครับทรานซิสเตอร์คืออะไรนะครับผมทรานซิสเตอร์เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใช้แทนหลอดสุญญากาศ ซึ่งมีค่าสูญเสียต่ำและประสิทธิภาพสูงกว่ามากนะครับทรานซิสเตอร์สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายงานนะครับผม เช่น ใช้ขยายสัญญาณ ทำหน้าที่เป็นสวิตช์กำเนิดสัญญาณใช้รักษาแรงดันไฟฟ้าให้คงที่เป็นต้นนะครับ หน้าที่หลักของทรานซิสเตอร์คือขยายกระแสไฟฟ้า โดยการควบคุมกระแสไฟฟ้า input ส่วนน้อยบริเวณขา base แล้วทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า output ส่วนใหญ่บริเวณขา collector นะครับ ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเล็กน้อยนะครับผม ทรานซิสเตอร์เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำชนิด 2 รอยต่อนะครับ หรือเรียกว่า bipolar junction transistor นะครับ หรือ BJT นะครับผม มีขาใช้งานจำนวน 3 ขา คือ ขา base ขา emitter ขา collector แบ่งตามโครงสร้างของสารกึ่งตัวนำ2ชนิด คือทรานซิสเตอร์ชนิด PNP และทรานซิสเตอร์ชนิด NPN นะครับสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวที่ 3 นะครับ นั่นก็คือไดโอดนั่นเองครับ ไดโอดคืออุปกรณ์สารกึ่งตัวนำที่ได้จากการนำสารกึ่งตัวนำชนิด P และสารกึ่งตัวนำชนิด N มาต่อชนกัน เรียกว่ารอยต่อ PN หรือ PN junction คุณสมบัติของไดโอดคือยอมให้กระแสไฟไหลผ่านได้ทิศทางเดียวเท่านั้นนะครับ ไดโอดมี 2 ขา คือขาแอโนดหรือขั้วบวก และขาแคโทดหรือขั้วลบ ในส่วนของประเภทของไดโอดนะครับผมก็จะมีอยู่ 4 ประเภทนะครับผม ได้แก่ LED Photodiode Power Diode และ Zener Diode นะครับผม มาดูกันที่ไดโอดประเภทแรกเลยนะครับผม นั่นก็คือไดโอดเปล่งแสงหรือ LED เป็นไดโอดที่ใช้สารประเภทแกลเลียมอาร์เซไนด์ฟอสไฟต์นะครับผม หรือสารแกลเลียมฟอสไฟต์มาเป็นสารกึ่งตัวนำนะครับ สารเหล่านี้มีคุณสมบัติเมื่อได้รับไบอัสโดยตรง จะเกิดแสงที่ตัวไดโอดนะครับผม LED ปัจจุบันนิยมนำมาใช้แทนหลอดไฟ เพราะทำให้สว่างที่มากกว่าและประหยัดไฟกว่าในปัจจุบันนะครับ ไดโอดประเภทต่อมานะครับผมนั่นก็คือโฟโตไดโอดนั่นเองครับ เป็นไดโอดที่อาศัยแสงจากภายนอก การต่อโฟโตไดโอดเพื่อใช้งานจะเป็นแบบไบอัสกลับ ทั้งนี้เพราะไม่ต้องใช้โฟโตไดโอดทำงานทันทีทันใด โฟโตไดโอดได้รับแสงสว่างจะเกิดการกระแสรั่วไหล ปริมาณกระแสรั่วไหลนี้จะเพิ่มขึ้นตามความเข้มของแสงนะครับ ไดโอดประเภทต่อมานะครับ นั่นก็คือไดโอดกำลังหรือว่า power diode นั่นเองครับ นิยมนำมาใช้กับงานที่กำลังไฟสูงๆ กระแสไฟสูงๆนะครับ ทนกับความร้อนได้อย่างดี นิยมนำมาใช้ประกอบวงจรเรียงกระแสนะครับ ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นสำหรับไดโอดประเภทสุดท้ายนะครับผม นั่นก็คือ Zener Diode นะครับผม Zener Diode เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำ วิธีการต่อจะต่อแบบ bias กลับ นิยมนำมาใช้ควบคุมแรงดันที่ต้องการ แรงดันคงที่ เช่น อุปกรณ์แหล่งจ่ายไฟ หรือ voltage regulator อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวต่อมานะครับผม นั่นก็คือตัวเก็บประจุนั่นเองครับ หรือว่าชื่อในภาษาอังกฤษเรียกว่า capacitor นะครับ capacitor บางทีก็เรียกว่า condenser C-cap หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่เก็บพลังงานในรูปแบบของสนามไฟฟ้า โดยส่วนใหญ่สามารถพบได้บนแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ได้แทบทุกวงจร โดยเจ้าตัวเก็บประจุนี้เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญตัวหนึ่งเลย ซึ่ง capacitor ก็สามารถแบ่งออกเป็นได้ 3 ชนิดนะครับผม นั่นก็คือค่าคงที่หรือ fixed capacitor อย่างที่ 2 ปรับค่าได้ variable capacitor และอย่างที่ 3 เลือกค่าได้ select capacitor มาดู capacitor ชนิดที่ 1 ก่อนนะครับผม นั่นก็คือตัวเก็บประจุแบบค่าคงที่หรือ fixed capacitor fixed capacitor คือตัวเก็บประจุที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ โดยปกติจะมีรูปร่างลักษณะเป็นวงกลมหรือทรงกระบอก ซึ่งมักแสดงค่าที่ตัวเก็บประจุเช่น 5 พิโกฟารัด 10 ไมโครฟารัด แผ่นเพลตตัวนำมักใช้โลหะ และมีไดอิเล็กตริกประเภทไมกาเซรามิก อิเล็กโทรไลติกขั้นกลาง เป็นต้น การเรียกชื่อตัวเก็บประจุแบบค่าคงที่นี้จะเรียกชื่อตามไดอิเล็กตริกที่ใช้ เช่น ตัวเก็บประจุชนิดอิเล็กโทรไลติก ชนิดเซรามิก ชนิดไมกา ตัวเก็บประจุตัวต่อมานะครับผม นั่นก็คือตัวเก็บประจุแบบปรับค่าได้หรือ variable capacitor นะครับผม ค่าการเก็บประจุจะเปลี่ยนแปลงไปตามการเคลื่อนที่ของแกนหมุน โครงสร้างภายในประกอบไปด้วยแผ่นเหล็กโลหะ 2 แผ่นหรือมากกว่า วางใกล้กัน แผ่นหนึ่งจะอยู่กับที่ส่วนอีกแผ่นหนึ่งจะเคลื่อนที่ได้ ไดอิเล็กตริกที่ใช้มีหลายชนิดด้วยกัน คือ อากาศ ไมกาเซรามิก และพลาสติก เป็นต้น ตัวเก็บประจุแบบปรับค่าได้อีกชนิดหนึ่งที่รู้จักกันดีคือ ทริมเมอร์ และแพดเดอร์ โครงสร้างภายในประกอบไปด้วยแผ่นเหล็กโลหะ 2 แผ่นวางขนานกัน ในกรณีที่ต้องการปรับค่าความจุให้ใช้ไขควงหมุนสลักตรงกลางค่าปรับค่า จะมีค่าอยู่ระหว่าง 1 พิโกฟารัด ถึง 20 พิโกฟารัด การเรียกชื่อตัวเก็บประจุแบบนี้เรียกว่า ทริมเมอร์ หรือแพดเดอร์ นั่นขึ้นอยู่กับว่าจะนำไปต่อในลักษณะใด ถ้านำไปต่อขนานกับตัวเก็บประจุอื่นจะเรียกว่าทริมเมอร์ แต่ถ้านำไปต่ออนุกรมจะเรียกว่าแพดเดอร์ และตัวเก็บประจุตัวสุดท้ายนั่นก็คือตัวเก็บประจุแบบเลือกค่าได้ หรือ select capacitor คือตัวเก็บประจุในถังเดียวแต่มีค่าให้เลือกใช้งานมากกว่า 1 ค่าแสดงดังรูป และเราก็มาถึงในส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวสุดท้ายนะครับผม นั่นก็คือ IC หรือ Integrated Circuit นะครับ IC ย่อมาจาก Integrated Circuit หรือว่าเรียกว่าแผงวงจรรวมนั่นเองนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่นำเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดต่างๆ ได้แก่ตัวต้านทาน ตัวเก็บประจุ ไดโอด ทรานซิสเตอร์ ส่วนประกอบต่างๆ ของวงจรมากมายนะครับ มาต่อรวมกัน โดยย่อส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นๆนะครับ ที่กล่าวมาถึงให้มีขนาดเล็กลงเป็นอย่างมากนะครับผม แต่ยังมีคุณสมบัติทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งแผงวงจรขนาดเล็กนี้เรียกว่าชิปส์นะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้นประหยัดพลังงานและทรัพยากรมากขึ้น และทรัพยากรพื้นที่สำหรับบอร์ดเราด้วยนะครับผม มาดูกันที่ประเภทการใช้งานของ IC นะครับผม ประเภทแรกที่ผมจะกล่าวถึงนั้นก็คือ Digital IC นั่นเองครับ เป็นสัญญาณที่ประกอบไปด้วยสัญญาณเพียง 2 สถานะ คือสูงต่ำ High Low หรือเลข 10 สัญญาณ Input Output ของ IC Digital ต้องเป็นสัญญาณดิจิตอลเท่านั้นนะครับผม สัญญาณดิจิตอลจะมีระดับแรงดันที่ทำงานแตกต่างกันไป โดยทั่วไปสัญญาณที่เป็น 0 จะมีแรงดันที่ 0 โวลต์ และสัญญาณที่เป็น 1 จะมีแรงดันที่ 5 โวลต์ เทียบกับ IC TTL นะครับ ทำหน้าที่ในการสวิตช์ทางดิจิตอลและไมโครโปรเซสเซอร์นะครับ ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับตัวของ Mix IC เป็น IC ที่มีการทำงานร่วมกันระหว่าง Digital IC และ Analog IC นะครับผมทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงดิจิตอลเป็น Analog และแปลง Analog เป็นดิจิตอลนะครับผม มาดูกันที่การทำงานของ IC ประเภทที่ 2 นั่นก็คือ Analog IC นะครับผม สัญญาณ Input และ Output ทั้ง 2 สัญญาณจะต่อเนื่องกัน ระดับสัญญาณ Output จะขึ้นอยู่กับระดับสัญญาณ Input และระดับสัญญาณ Output เป็นฟังก์ชันเชิงเส้นของระดับสัญญาณ Input หน้าที่ของ IC ประเภทนี้ คือทำหน้าที่ควบคุมแรงดันไฟฟ้านะครับ ขยายสัญญาณ เช่น OPM ซึ่ง OPM จะมีอัตราขยายสูงมากนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มาจนจบนะครับ คลิปนี้ก็ผมจะสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะแบบยังไม่เข้าใจอะไรมาก ก็คือเกี่ยวกับการอธิบายว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ผมยกมาทั้งหมด 5 ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมแต่ละตัวแยกออกเป็นอะไรได้บ้าง มีประเภทไหนบ้าง มีชนิดไหนบ้างนะครับ ก็ผมค่อนข้างมั่นใจว่างานนี้ผมไม่ได้ดีมากนักนะครับผมถ้ามันมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมหรืออาจสามารถคอมเมนต์นะครับว่าตรงไหนผิดนะครับผมสามารถบอกได้นะครับ เพื่อผมจะได้เอาไปปรับปรุงไว้สำหรับการทำคลิปครั้งหน้าในอนาคตนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมสำหรับทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ